กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องคะ กลับมาพบพ้อกับเมรี่อีกแล้วนะคะ ในเทยไทยในต่างแดนค่ะพี่น้องคะ กราบสวัสดีเพื่อนใหม่สู่ผู้สู่คนเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเมรีนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็อยู่กับเมรีนานๆ นะคะ เมรีกลับไปหาทุกคนแบบยาวนานแน่นอนค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เมรีก็บ่ได้พาพี่น้องไปเที่ยวทางใดนะคะ ตอนนี้เมรีอยู่บ้านนะคะ เฮ็ดงานหนักแฮงค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีเวลาว่างเลย มื้อนี้เมรีก็สิมาแนะนำโตกับพี่น้องแบบเป็นทางการเลยนะคะ เมรีนะคะ ก็ชื่อจริงนะคะ ชื่อว่ามันตรีนี ระยับศรีนะคะ เมรีเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่เองค่ะ เว้าจ่อยๆ กินๆ ไปๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเองค่ะพี่น้องค่ะ เมรีอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ กะอายุมันอยู่ในใจทดไว้อีกหน่อยนึงนะคะ กะมันบ่เป็นเรื่องสำคัญปานใดค่ะ อายุกะแค่เฮานี่ใจตรงกันก็พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เมรีเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อำเภอปางกู่ค่ะ เมรีย้ายมาอยู่ประเทศเยอรมันได้ตอนนี้ปีหนึ่งนะคะ ยังไม่ครบ 1 ปีเลยที่ย้ายมาเยอรมัน เมรีแต่งงานกับชาวเยอรมันนะคะ เพิ่งแต่งไปเดือนพฤษภาคมนี้เองค่ะ ที่ผ่านมา เดือนนี้ก็เดือนตุลานะคะ แต่งงานได้ 5 เดือนค่ะ ยังไม่เต็ม 5 เดือนเลย แต่ว่าเมรีไปกลับไปกลับนะคะ ที่ประเทศไทยแล้วก็เยอรมันมา 4 ปีแล้วนะคะ ไปกลับไปกลับมาสี่ นี่เขาเรียกสี่ใช่ไหม สี่ต้องตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เมรีไปกลับไปกลับมา 4 ปี จากบ้านแล้วก็มาเยอรมัน ประเทศไทยเยอรมันมา ไปมา 4 ปี ก็เลยตกลงปลงใจแต่งงานกับคนเยอรมันนะคะ สิเว้าให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เขินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ชายขอแต่งงานอยู่ทะเลเหนือนะคะ ทางฝั่งไป เมรีไปทางตอนเหนือของประเทศเยอรมันนะคะ นั่งเรือไปสวีเดน ไปเล่นอยู่สวีเดน แล้วก็แฟนของเมรีแต่งงานอยู่หั้นค่ะ ก็เลย โอ๊ย จะดีเหรอ อะไรนู่นนี่นั่นนะ ผู้ชายขอแต่งงาน ทำเล่นท่าเล่นท่าหยังกะตอบตกลงอยู่แล้วค่ะ <laughs> เป็นกะเทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกะเทยหาผัวยากค่ะ หาได้เขาก็ต้องเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วคือเมรีโชคดี เมรีเป็นคนโชคดีหลาย เพราะว่าสามีของเมรีคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนดี บ่ขี้ถี่ ดูแลเมรีอย่างดีนะคะ เขาเป็นคนดี แล้วก็พ่อเขาแม่เขาเป็นคนรับเมรีได้ในหัวจิตหัวใจ เมรีเป็นจั่งซี้ เมรีเป็นสาวประเภทสอง เขาก็บ่รังเกียจ เขาก็ ยอมรับเมรี่ได้นะคะ พาออกงาน พาออกหน้าออกตา เป็นหน้าเป็นตา เขากะดีใจ เมรี่กะดีใจนะคะ ต่างคนกะต่างเข้ากันได้ ก็เลยอยู่นำกันได้ค่ะ เมรี่กะย้ายมาอยู่ บินมาประเทศเยอรมันนะคะ เฮ็ดวีซ่า เฮ็ดเอกสาร กว่าสิได้ย้ายมาประเทศเยอรมัน พี่น้องเอ้ย มันทุกข์ มันทรมานหลาย เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลานะคะ พี่น้องคะ ทั้งเรียน เราต้องเรียนภาษานำนะคะ เรียนภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานนะคะ A1 แล้วกะขอวีซ่าแต่งงานกะเมรี่จ้างเอเจนซี่นะคะ กะใช้เงินไปกับหลายแสนบาทนะคะ เพราะว่าทั้งเรียนทั้งหยังกะใช้เงินหลายค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าพอเอกสารมันผ่านแล้ว วีซ่าแต่งงานออก ทางสถานทูตโทรมาบอกว่าวีซ่าแต่งงานออกนี่ เมรี่ดีใจหลายหลายนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันยาก มันแบบ มันเฮ็ดหลายขั้นตอน มันต้องส่งเอกสารไปรับรองเอกสารไปนู่นไปนี่นะคะ มันกะเลยยาก กว่าสิได้มาแต่งงานกันนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเมรี่สิพาพี่น้องนี่ไปเบิ่งรูปในงานแต่งงานของเมรี่นะคะ ว่าสิอบอุ่นเพียงใดนะคะ ว่าสิอบอุ่นเพียงใด <laughs> มันสิเป็นบรรยากาศอบอุ่นส่ำใดเนาะพี่น้อง ไปชมกับเมรี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับการที่มาเฮ็ดเพจกับช่องยูทูบนี่ก็คือ เป็นการเล่าเรื่องราวของชีวิตนะคะ การของชีวิตกะเทยผู้หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ กะเทยคนหนึ่งนะคะ ที่มาใช้ชีวิตมาจากบ้านจากเมืองนะคะ จากบ้านมาไกลนะคะ มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก มาใช้ชีวิตอยู่บ่แม่นบ้านบ่แม่นช่องของเจ้าของ ห่างไกลจากบ้านนะคะ ก็สิเล่าเรื่องราวว่าเมลี่สิมีการเป็นอยู่จั่งใด กินหม่องใด คันเมลี่ไปเที่ยว เมลี่ก็พาพี่น้องสู่ผู้สู่คนนี่ตามเมลี่ไปเที่ยวในหม่องสวยๆ หม่องงามๆ ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้เห็นนะคะ แรงบันดาลใจของเมลี่นะคะ แรงบันดาลใจก็มาจากการที่เมลี่เฮ็ดเอกสาร เฮ็ดวีซ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็เมลี่เป็นคนชอบเดินทางนะครับ เมลี่เป็นคนมักการเดินทาง การท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ ไปในประเทศต่างๆ เมลี่มักหม่องนี้นะคะ เมลี่อยากเห็นสิ่งใหม่ๆ เห็นวัฒนธรรม เห็นประเทศใหม่ๆ นะคะ เมลี่ก็เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลนะคะ ประเทศแรกที่เมลี่เดินทางออกจากประเทศไทยนะคะ ก็คือประเทศมาเลเซีย ตอนนั้นเมลี่จำได้ว่าเมลี่ตื่นเต้นแบบ จนสายตาเมลี่นี่แนมไปในเมืองในบ้านเขา มันคือการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกนะคะ มันเป็นเรื่องเป็นราวที่ตื่นเต้น เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตเลยกับการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกค่ะ หลังจากนั้นเมลี่ก็มีโอกาสเดินทางไปหลายหลายประเทศทั่วโลกนะคะ กะยังบ่ทันทั่วถึงนะคะ แต่เมลี่กะสิพยายามเดินทางพาพี่น้องไปเที่ยวในตามที่ต่างๆ เก็บภาพเก็บบรรยากาศมาสู่มาฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนให้ได้เห็น ให้ได้ไปเที่ยวเป็นหมู่เมลี่นะคะ กะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะ กะคือจากเริ่มแรกเลยเมลี่น่ะ มักเบิ่งคลิปของพี่น้องนี่แหละค่ะ มักเบิ่งคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆ คนนะคะ ที่ดังๆ เขาไปเที่ยวหม่องหั้นไปเที่ยวหม่องนี้ เมลี่ก็อยากไปเที่ยว เมลี่ก็อยากเห็น เมลี่ก็เลยเบิ่งคลิปของเขา เมลี่ก็ เออนะ เขาไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ เขาลงให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่ง อุ๊ย มันเป็นเรื่องราวที่ดีเนาะ มันก็ภาพสวยๆ งามๆ เมลี่ก็เลยว่า เออ เฮามีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เฮามีโอกาสได้ไปเห็นหม่องหั้นหม่องนี้ เฮาก็มาเล่าประสบการณ์ เฮาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องทางบ้านเฮาได้เบิ่งนะคะ ว่าการที่เฮาอยู่ เฮาเป็น เฮากิน เฮาอยู่เมืองนอกจั่งซี้เนี่ย เฮาสิอยู่กินแบบใด เฮามีความสุขบ่ เฮามีแนวกินแนวอยากแซ่บๆ คือบ้านเฮาบ่นะคะ เมลี่ก็เลยเฮ็ดขึ้นมานะคะ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่ง พอเฮ็ดไป เฮ็ดไป เฮ็ดไป มันก็เลย มันก็ม่วนดีเนาะ ได้เว้า ได้คุย ได้คอมเมนต์กับพี่น้องหลายๆ คน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ แฟนคลับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านำ เพื่อนใหม่นำ ที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เมลี่นะคะ เมลี่ก็สิ ผู้ใดมาคอมเมนต์เป็นหมู่เมลี่ก็สิตามไปบ้านของผู้นั้นนะคะ ไปอยู่ไปกินไปอยากนำหมู่เพิ่นนั่นล่ะค่ะ ไปอยู่นำกัน แล้วก็ไปส่งกำลังใจให้กัน <laughs> คนศรีสะเกษเนาะ กำลังใจ ไปส่งกำลังใจให้พี่น้องอยู่นำกันโดนๆ ไปนะคะ เมลี่ก็บ่ถิ่มบ่ปาไปไสดอกค่ะ ค่ะ นี่แหละก็คือแรงบันดาลใจที่เฮ็ดให้เมลี่มาได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องจั่งซี้ ก็คือการที่เมลี่มักเบิ่งเขา แล้วก็มักเบิ่งมักแยงนะคะ ว่าเขาไปหม่องหั้นหม่องนี้ ป๊าด มันงามแท้ เมลี่ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง เฮามีโอกาสได้เที่ยว เฮาก็เลยเฮ็ดให้คนบ้านทางประเทศไทยได้เห็นนะคะ ว่าเมลี่ไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ เมลี่ก็ไปเที่ยวหลายนะคะ หลายประเทศ กะบ่เคยได้เก็บภาพนะคะ เพิ่งจะเริ่มมาได้เก็บภาพมาอัดคลิปลงยูทูบกะช่วงหลังๆ นี่แหละค่ะ ค่ะ ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเรื่องดีเนาะ ที่เฮาได้มาแชร์ประสบการณ์กับพี่กับน้อง ประเทศแต่ละประเทศมันงามงามอีหลีเด้อพี่น้อง แล้วว่าช่วงนี้นะคะ เมลี่ก็เฮ็ดงานหนัก เมลี่ก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาเฮ็ดคลิปนะคะ กลับมาจากโครเอเชียก็มาลุยงาน ลุยงาน อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงาน 5 มื้อ 6 มื้อจั่งซี้ บ่ค่อยมีเวลาว่าง วันว่างก็อยากพักผ่อน ก็เลยมื้อนี้ก็มีโอกาสว่างๆ แหน่ ก็เลยได้มาอัดคลิปสู่พี่น้องฟังนี่แหละจ้ะ ช่วงนี้นะคะ เยอรมันเข้าหน้าหนาวนะคะ กำลังสิเข้าหน้าหนาว ตอนนี้เข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้ใบไม้นี่ก็กำลังเป็นสีส้ม สีเหลือง สีแดง งามอองตองแองแตงนะคะ พี่น้องคะ แบบสีสันนี่มันสดใสสวยงามแฮงค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้ ในโซนยุโรปนะคะ กะใบไม้กำลังเปลี่ยนสี อีกบ่จักเดือน อีกประมาณบ่พอเดือน ประมาณ 3-4 อาทิตย์ ใบไม้กะเปลี่ยนสี แล้วกะสิร่วงโรยนะคะ หน้าหนาวก็สิเข้ามาแทนนะคะ ความหนาวเยือกเย็นก็จะเข้ามาแทนนะคะ กะสิมีหิมะปกคลุม ฤดูหนาวนี่เป็นฤดูที่เหงาเหงาเศร้าสร้อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูที่แบบมองไปแล้วมันเศร้าๆ เหงาๆ แต่ว่าบรรยากาศมันก็สวยงามไปอีกแบบของมันนะคะ เพราะมีหิมะแล้วก็มีความขาวปกคลุมไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของเมลี่นะคะ เมลี่ก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับสามีนะคะ อยู่เยอรมันนะคะ แต่งงานจากสาวผู้น้อยๆ ผู้ตัวน้อยๆ ตัวเท่านี้นะคะ มาจากศรีสะเกษ อำเภอปางกู่ ได้หกเหินห่างบ้านมาไกลนะคะ พี่น้องคะ เมลี่ก็ฝากช่องของเมลี่นะคะ ช่องเทยไทยในต่างแดนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อยู่นำกันไปดนๆ เด้อค่ะ มาคอมเมนต์ มาเว้า มาหัว เว้านัวหัวม่วนนำกันนะคะ เมลี่ก็สิไปหาทุกคนอยู่ในบ้านของทุกคนนะคะ บ่ถิ่มบ่ปากันนะคะ สำหรับมื้อนี้เมลี่ก็สิขอโตไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ ถึงเวลาเฮ็ดงานแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงกว่านะคะ เมลี่เข้างาน 4 โมงนะคะ กะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ ซับสไครบ์ช่องเทยไทยในต่างแดนนะคะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เมลี่ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันอีกมื้อใหม่นะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวเมลี่สิเอาแนวดีๆ เอาแนวงามๆ สวยๆ เอาความรู้ เอาอิหยังมาฝากพี่น้องหลายๆ เฮ็ดคลิปดีๆ มาต้อนมาสู่กันนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เมลี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ